ตอนที่ 1677 เหลียวหลังกลับไปทางช้างเผือกเอ็นเอียง แดนก่อกำเนิดต้องการหนึ่งชัยชนะ เพื่อปลุกเร้าเจตจำนงของผู้คน ที่ทะเลใต้หมู่เกาะมากมายดุจดวงดาวพราวพร่าง มีเกาะน้อยใหญ่นานาแผ่ทั่วไปหมด จักรพรรดิแดงฉานและจักรพรรดิแสงยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้าเกาะห้ามังกรแห่งทะเลใต้ เทพเจ้าเผ่าแสงฉานแปลงร่างเป็นเทพสามเศียรหกกร บุกเข้ารอบราฆ่าบนหมู่เกาะเหล่านั้น ที่บนผิวทะเลมี 39 ทัพหน้าเข้าห้ำหั่นอย่างดุเดือดเลือดพล่าน อันที่จริงแล้วไม่ว่าทัพไหนไหนใน 39 ทัพก็ล้วนแต่มีจำนวนเทพและมารมากกว่าเทพและมารแห่งโลกลอยเลื่อนแสงฉาน จำนวนของเทพและมารแห่งโลกลอยเลื่อนแสงฉาน เพียงเทียบเท่าได้กับโลกสวรรค์หนึ่งหนึ่งเท่านั้นแม้ว่าคนในเผ่าแสงฉานจะกล้าหาญชาญชัย กายเนื้อและจิตวิญญาณดั้งเดิมแข็งแกร่งอย่างไร้ปานเปรียบ สามารถต่อกรกับศัตรูได้ทีละ3 คน แต่เมื่อเผชิญกับกองกำลังที่มีแสนยานุภาพเหนือล้ำกว่ามากๆพวกเขาก็ยังตกอยู่ในสภาวะคับขัน จักรพรรดิแสงฉานและจักรพรรดิแสงสามารถต้านยันได้จนกระทั่งบัดนี้ ก็ด้วยการเกื้อหนุนของจักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้ จักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้มิได้มีกำลังทางทหารมากนัก แต่บุตรสาวของนางเอียนเอ๋อเป็นแม่ทัพใหญ่ที่วิญญูชนสวรรค์มู่แห่งสันตินิรันดร์ให้ความสำคัญมากที่สุด แม้ว่าเพราะตั้งครรภ์และเลี้ยงดูบุตรธิดาทำให้นางล่าช้าอยู่ระยะหนึ่งกระนั้นเขตขั้นวรยุทธ์ของนางก็ไปถึงขั้นบัลลังก์จักรพรรดิแล้ว เป็นยอดฝีมือบัลลังก์จักรพรรดิที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่งแห่งสันตินิรันดร์ นางบัญชากองทหารมานั่นคือหน่วยองครักษ์จักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้ โจมตีจากอีกมุมหนึ่งเป็นแนวแทยงจากเผ่าแสงฉานแบ่งแยกกองกำลังของ 39 ทัพหน้าแห่งสภาสวรรค์มิเช่นนั้นโลกลอยเลื่อนแสนฉานก็คงยากที่จะต้านทานมาจนถึงบัดนี้ แต่แม้ว่าจะมีเอียนเอ๋อตีขนาบสนับสนุนจักรพรรดิแดงฉานและจักรพรรดิแสงก็ยากที่จะคว้าชัยชนะมาได้จักรพรรดิฟ้าแห่งยุคสมัยแสงฉานทั้งสองนี้ตายมานานเกินไป แม้ว่าในตอนนี้จะฟื้นคืนชีพกลับมาแต่ฐานวรยุทธทักษะเทวะและวิชาเต๋าก็ล้าหลังตามไม่ทัน หลายปีที่ผ่านมานี้พวกเขาซึมซับการปฏิรูปสันตินิรันดร์เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วปานเหินบิน กระนั้นเวลาที่มีก็ยังกระชั้นสั้นจนเกินไป ส่วนสภาสวรรค์ก็จะไม่ให้เวลากับพวกเขา 39 ทัพหน้าแห่งสภาสวรรค์ต่างก็มียอดฝีมือบัลลังก์จักรพรรดิประจำอยู่ในแต่ละทัพ อีกทั้งยังมีจักรพรรดิแดงฉีเสียออีผู้มีวรยุทธ์ลึกล้ำสุดจะอย่าง จักรพรรดิแดงฉานและจักรพรรดิแสงไม่มีโอกาสสำเร็จเลยสักนิด แดนก่อกำเนิดจะต้องชนะสักครั้ง เอียนเอ๋อเบนสายตาไปยังด้านท้ายกองทัพจักรพรรดิทักษิณอันมีพลุไฟพวยพุ่งสู่นภากาศเป็นรูปหงเพลิงเหินร่อนอัคคีแผดแสงแรงกล้าเดือดพล่านมหาสมุทร ในเพลิงไฟก่อรูปขึ้นมาเป็นปรากฏการณ์เก้าหงเพลิงเหินเหาะอยู่เหนือปราสาทสวรรค์ จักรพรรดิแดงฉีเสียออีเป็นหมากลับที่ข้ากับวิญญูชนสวรรค์เยโว่ร่วมกันวางเอาไว้ จักรพรรดิแดงจูเฉไว้มายังข้างกายนางสายตาก็เบนไปจับยังก้าวหงเพลิงและกล่าวว่านางเป็นศิษย์ของข้าและวิญญูชนสวรรค์เยโวจัดวางไว้ในสภาสวรรค์หากว่านางนำกำลังทหารใต้บัญชาลงมืออย่างฉับพลันก็สามารถก่อขึ้นเป็นสามเหลี่ยมล้อมโจมตีพร้อมกับพวกเราได้39ทัพหน้าก็จะเสียหายอย่างใหญ่หลวงเอียนเอ๋อกล่าวแล้วทำไมจักรพรรดิแดงจึงไม่ลงมือนางรออะไรอยู่จักรพรรดิทักษิณจูเฉไว้ลังเลและกล่าวในอดีตนางกบฏต่อพระแม่ธรณีราณีพิภพมาสวามิภักดิ์ต่อจักรพรรดิสูงส่งและหลังจากนั้นก็ถูกรัชทายาทหมิงหยาฆ่ากุมตัวทรยศจักรพรรดิสูงส่งไปสวามิภักดิ์ต่อสภาสวรรค์นี่คือแผนยุทธศาสตร์ที่ข้าและวิญญูชนสวรรค์เยโววางเอาไว้ข้ากังวลว่านาง ไม่อยากจะเอื้อนเอ่ยต่อไปเอียนเอ๋อกล่าวท่านกังวลว่านางจะไม่หักใจละทิ้งอิทธิพลและอำนาจแห่งสภาสวรรค์หรือ จักรพรรดิทักษิณผงกศีรษะสภาสวรรค์แต่งตั้งนางเป็นวิญญูชนสวรรค์อยู่เพียงใต้จักรพรรดิฟ้าแต่เหนือล้ำกว่าสรรพชีวิตและเทพเจ้ามากมายไร้ประมาณ ตราบใดที่กลายเป็นสิบวิญญูชนสวรรค์จมปลักอยู่ในอิทธิพลและอำนาจก็ไม่มีหันหลังกลับมาได้ถ้าจะทำให้นางหันหลังกลับมากลายเป็นหมากลับของข้าวิญญูชนสวรรค์เยโวก็ต้องการชัยชนะหนึ่งหนถึงจะทำให้นางเปลี่ยนความคิด แต่ทว่าชัยชนะนี้เอียนเอ๋อหัวใจหล่นวูบแต่ทว่าชัยชนะนี้ไม่มีทางปรากฏขึ้นมาในทะเลใต้ บัดนี้จักรพรรดิแดงฉีเสียออียังมิได้ตัดสินใจมั่นเหมาะ หากว่านางตัดสินใจมั่นเหมาะนำกองทัพเผ่าครึ่งเทพแห่งสวรรค์ทักษิณเข้าโจมตีนั่นก็คือเวลาที่นางกลายเป็นสิบวิญญูชนสวรรค์โดยสมบูรณ์ไม่มีทางพลิกตัวกลับมาได้ แล้วการตัดสินชะตาของแดนก่อกำเนิดและสันตินิรันดร์จะมาจากที่ไหนกัน ที่แดนตะวันตกแม้ว่าข้างกายของเยโวถิงเกอจะรายล้อมไปด้วยสาวงามแต่เขาก็ไม่มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเขาเงยหน้ามองไปยังเหนือฟ้าที่นั่นจักรพรรดิขาวนำ27ทัพหน้าแห่งสภาสวรรค์มาสร้างเมืองปราการด้วยกำแพงเหล็กและผนังทองแดงสงครามระหว่างทั้งสองฝ่ายกำลังจวนเจียนจะปะทุ ภายใต้องค์การของจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงให้เยโวถิงเกอมารับผิดชอบแนวรบที่แดนตะวันตกแต่ทว่าหลังจากเยโวถิงเกอมาถึงแดนตะวันตกก็พบว่าที่นี่เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนที่สุดของชายแดนสันตินิรันดร์ ในอดีตนั้นเมื่อครั้งที่แดนก่อกำเนิดหลุดจากการปิดผนึกทำให้แดนตะวันถูกถ่างห่างออกไปมิได้อยู่ใกล้ชิดติดแดนสันตินิรันดร์อีกทำให้กลายเป็นเกาะโดดเดี่ยวอันห่างไกล ที่แดนตะวันตกยังทำรงอยู่ได้ก็ด้วยอาศัยเจ้าตำหนักสวรรค์แท้เสียงฉีเอ๋อและซอวีเซิงวาแห่งเหนือฟ้าช่วยกับควบคุมแดนตะวันตกเอาไว้อีกทั้งสันตินิรันดร์ก็สร้างประตูเคลื่อนย้ายระยะไกลขึ้นมาให้สะดวกแก่การขนส่งและค้าขายในการปฏิรูปสันตินิรันดร์แดนตะวันตกก็เป็นส่วนสำคัญยิ่ง แต่ถึงอย่างไรภูมิประเทศของที่นี่ก็อยู่ห่างไกลอีกทั้งซอวีเซิงวาไม่อยู่ทำให้การป้องกันแดนตะวันตกเอาไว้กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด แดนตะวันตกมีตำหนักสวรรค์แท้และสถาบันเหนือฟ้าสองแดนศักดิ์สิทธิ์ยิ่งใหญ่ยังดีที่ว่าเพราะจักรพรรดิประจิมป่ายอหูก่อตั้งแดนศักดิ์สิทธิ์ของนางไว้ที่นี่ด้วยฝีมือการต่อสู้ของสาวสาวเผ่าพยัคฆ์ขาวเลิศล้ำเป็นอย่างยิ่งและพวกนางก็อาศัยอยู่ที่นี่ แต่ทว่ากำลังทหารก็ยังคงน้อยจนเกินไป ขุนเขาสูงลิ่วแม่น้ำลำธารทะเลสาบถูกสตรีแห่งแดนตะวันตกปลุกจิตเสกเป็นพรายวิญญาณกลายเป็นยักษ์ใหญ่ผู้เกรียงไกรเข้าไปต้านปะทะกับกองทัพของจักรพรรดิขาว เยโว่ถิงเกอเคยเป็นครูบาสวรรค์อันดับหนึ่งแห่งสภาสวรรค์ชื่อเสียงของเขาเกริกไกรแต่จะสร้างอิฐโดยไม่มีฟางได้อย่างไรเทพและมารแห่งแดนตะวันตกมีน้อยเกินไปทำให้เขาเต็มไปด้วยปัญหาล้นมือ ยังดีที่ว่าวิชาปลุกจิตวิญญาณของสตรีแดนตะวันตกนั้นร้ายกาจเปลี่ยนทุกสิ่งขอนนาทีทุกปริญชาติและพฤกษาให้กลายเป็นพรายวิเศษทุกสรรพสิ่งสามารถมีชีวิตจิตใจ แต่แม้กระนั้นเยโว่ถิงเกอก็ยังคงตึงมือเป็นอย่างยิ่งมาดว่าจักรพรรดิประจิมป่ายอหูจะส่งร่างฉายมาที่นี่แต่มิได้นำร่างจริงมาจึงมิได้มีผลเกื้อหนุนแก่แดนตะวันตกมากมายเท่าใด ป่ายอหูยังคงลังเลคิดว่าสันตินิรันดร์ไม่แน่ว่าจะชนะดังนั้นจึงไม่ยินดีที่จะส่งกองกำลังหลักของตนเองมา เยโว่ถิงเกอรู้แน่แก่ใจในตอนนี้แดนตะวันตกสร้างสะพานย้ายสลับพลังจิตวิญญาณเชื่อมต่อกับขั้วสวรรค์ประจิมจักรพรรดิประจิมและกองทัพเผ่าพยัคฆ์ขาวแห่งขั้วสวรรค์ประจิมจะมาที่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก สาเหตุที่จักรพรรดิประจิมป่ายอหูยังไม่ตัดสินใจก็เพราะคิดว่าสันตินิรันดร์จะต้องพ่ายแพ้นางไม่อยากที่จะทุ่มความหวังมาไว้ที่นี่ทั้งหมด ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสนามรบไหนตราบใดที่ได้ชัยชนะสักครั้งหนึ่งก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เสียเปรียบนี้ได้ เยโว่ถิงเกอระบายลมหายใจที่อั้นไว้เงยศีรษะขึ้นมองไปยังผู้รุกรานแห่งสภาสวรรค์ที่กำลังคุกคามลงมาจากเหนือฟ้าก็กัดฟันกรอดไม่ว่ายังไงก็จะต้องต้านเอาไว้ให้อยู่ยันไว้จนกว่าจะมีข่าวชัยชนะส่งมา ที่สันเขาสูงชันในทุ่งน้ำแข็งแห่งทิศเหนือของแดนก่อกำเนิดเมืองจันแย้ม ที่นี่หนาวเหน็บเป็นโลกของหิมะและน้ำแข็งเมืองเทพยดาแห่งสันเขานี้เป็นเมืองน้ำแข็งเว่ยสุยเฟิงยืนอยู่กลางลมหนาวของเมืองจันแย้มมองออกไปยังฝั่งตรงข้ามเห็นจักรพรรดิดำสวรรค์อุดรเหนียนกวนเหอนำ40ทัพหน้ามาพร้อมกับกองทัพพันธมิตรของบรรพชนมารเท้ามหาการมารเทพมากมายกระจายไปทั่วทุ่งน้ำแข็ง ที่ด้านหลังเว่ยสุยเฟิงคือหน่วยองครักษ์ขนนกไพรเมื่อการอดีตของเขานอกจากหน่วยองครักษ์ขนนกไพรแล้วกองกำลังอันประจำการอยู่ที่นี่บนร่างไม่มีเกราะมีก็แต่เสื้อคลุมหนาหนักคลุมเอาไว้ทั้งร่าง ที่พวกเขาแบกเอาไว้บนหลังคือเทพสัตราจักรพรรดิอุดรของจักรพรรดิอุดรเสวียนอู่หม้อ5อสุนีบาทอีกทั้งในคลังสมบัติของเมืองยังก่ายกองไปด้วย5หม้ออสุนีบาทกับเทพสัตราพยัคฆ์ขาวรถศึกหงแดงและดาบมังกรเขียวอีกทั้งสมบัติวิเศษที่สันตินิรันดร์หลอมสร้างขึ้นมาลอกเลียนแบบเทพสัตราของสี่จักรพรรดิเทพบรรพกาล เว่ยสุยเฟิงยกมือขึ้นถูกไปถูกมาบนหัวคิ้วของเขาเพื่อปัดเศษน้ำแข็งที่เกาะอยู่ให้หลุดออกไปและกล่าวด้วยรอยยิ้มศึกนี้ยากที่จะต่อสู้40ทัพหน้าแห่งสวรรค์อุดรอีกทั้งยังมีเท้ามหาการไอ้เท่านั่นบุกเข้ามาก็เหยียบกองทัพข้าราบเป็นหน้ากลองได้น่าเวทนานักสองจักรพรรดิเสวียนอู่ไม่กล้าลงมาปะทะกับสภาสวรรค์ตรงๆ ผัวเมียคู่นี้ระมัดระวังเกินไปแล้วบูดวูดเสียงแต่เขาสัตว์ก้องกังวานมา40กองทัพเทพและมารแห่งสภาสวรรค์แบ่งแยกเส้นทางกันโจมตีอ้อมเมืองจันแย้มและมุ่งโจมตีเมืองสันขอบอื่นๆแย่แล้วนี่มันกลยุทธ์ล่ออสรพิษออกจากรูไอ้จิ้งจอกเท่าเหนียนกวนเหอเห็นว่าการป้องกันที่ทิศเหนือแข็งแกร่งที่สุดก็เลยไปโจมตีเมืองเทพยดาแห่งอื่นบีบให้ข้าต้องออกจากเมืองเพื่อต่อสู้ชี้ขาดกับเขา เว่ยสุยเฟิงกัดฟันกรอดโบกธงศึกทหารนายกองแห่งหน่วยองครักษ์ขนนกไพรขับเคลื่อนพลังวัดออกไปพื้นผิวน้ำแข็งของสันขอบทวีปขนาดยักษ์ก็ปริแอตกออกไปทันทีมีเรือรบอันยิ่งใหญ่อลังการทะลุน้ำแข็งขึ้นมา เว่ยสุยเฟิงพาทหารทั้งหลายบุกออกจากเมืองตะโกนก้องบวงสรวงใช้เทพศาสตรา หน่วยองครักษ์ขนนกไพรและกองกำลังป้องกันเมืองจันแย้มบุกออกไปตามเขาห้อมห้าอสุนีบาทยิ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเมื่อขวดน้ำเต้านี้เปิดอ้าออกมาห้าเมฆสายฟ้าก็เกลื่อนกล่นมืดฟ้ามัวดินเหนือทุ่งน้ำแข็งพลันปรากฏพายุสายฟ้าที่ฟาดเปรี้ยงเปรี้ยงลงมาราวหาฝน แต่ทว่าที่40ทัพหน้าแบ่งแยกกองกำลังออกไปโจมตีเมืองเทพยดาอื่นๆนั้นเป็นเพียงกลยุทธ์ที่ใช้ล่อศัตรูรอให้เว่ยสุยเฟิงบุกออกมาจากเมืองจันแย้มกองทัพมารของท้าวมหาการและ40ทัพหน้าก็จะสามารถล้อมพวกเขาได้ เว่ยสุยเฟิงรับการท้าทายนี้อย่างเยือกเย็นแต่ก็รู้ว่าแม่ทัพนายกองแห่งสันตินิรันดร์ที่อาศัยชัยภูมิสันขอบแผ่นปฐพีนี้ไม่อาจจะต้านยันอยู่ได้นานจะต้องอาศัยการหนุนทัพของจักรพรรดิอุดรเสวียนอู่ แต่จะทำให้จักรพรรดิอุดรเสวียนอู่สองสามีภรรยาตัดสินใจมั่นคงได้จะต้องได้ชัยชนะอันไม่เคยเกิดหอขึ้นมาก่อน ชัยชนะนี้คือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนศึกสงครามที่ทะเลตะวันออกธงทิวสะบัดไหวอยู่บนเรือมากมายเจียงป่ายอกุยบัญชาทัพอยู่ที่ด้านหน้าของด่านสำคัญสุสานแม่น้ำทะเลตะวันออกมองไปยังกองทัพของจักรพรรดิเขียวสวรรค์บูรพาที่ปรากฏอยู่บนผิวทะเล สันตินิรันดร์ส่งเทพและมารมามากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ทว่าเมื่อเทียบกับกองทัพเทพและมารของจักรพรรดิเขียวสวรรค์บูรพาแล้วแสนยานุภาพที่สันตินิรันดร์รีดเร้นออกมาก็เป็นเพียงแค่1 ใน 10ส่วนของกองทัพจักรพรรดิเขียวเท่านั้น ในคราวนี้จักรพรรดิเขียวสวรรค์บูรพานำ60ทัพหน้าแห่งสวรรค์บูรพามามีเทียนเจียงตงเสียนอซีเสียนอเทียนฝูฉีกวนเชอฉีเจิ้นเชออันล้วนแต่เป็นกองทัพเทพและมารที่แข็งแกร่งที่สุดในสภาสวรรค์ จักรพรรดิเขียวมิได้รีบร้อนบุกจู่โจมแต่ตั้งค่ายทัพแต่เนิ่นๆยาตราทัพไปอย่างมั่นคงทุกย่างก้าวรุกคืบเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งไม่มีทีท่าว่าจะด่วนปะทะเลยสักนิด กระบวนทัพของจักรพรรดิเขียวไร้ช่องโหว่ราชครูสันตินิรันดร์เจียงป่ายอกุยมองไปยังกองทัพเทพและมารของจักรพรรดิเขียวสวรรค์บูรพาและกล่าวอย่างเบาบางสมแล้วกับที่เป็นพฤกษาอันวิญญูชนสวรรค์อวีนั่งตรึกตรองเต๋าแต่ยังดีว่าปัญญายาณของจักรพรรดิเขียวไม่เพียงพอหากจักรพรรดิฟ้าห้าวอมอบทัพหน้าให้เขาควบคุม30ทัพข้าก็คงเอาชนะเขาไม่ได้แต่เมื่อมอบทัพหน้าให้กับเขา60ทัพเขาไม่อาจควบคุมได้เขาก็เอาชนะข้าไม่ได้ เขามีความสามารถไม่สมกับตำแหน่งนี่คือความปราชัยของเขา เจียงป๋ายอกุยโบกธงสัญญาณควบคุมกองทัพให้ออกไปจากเมืองคราวนี้มาดูกันว่าอาจารย์จะคว้าชัยได้ก่อนหรือว่าข้าจะคว้าชัยมาได้ก่อนกัน ในตอนนั้นเองจู่ๆก็มีเทพเจ้าวิ่งออกมาจากประตูเคลื่อนย้ายระยะไกลของสุสานแม่น้ำสีหน้าตื่นเต้นยินดีตะโกนไปด้วยเสียงอันดังชนะแล้ว หมู่บ้านไร้กังวลทำลายหน่วยราชนาวีแม่น้ำสวรรค์จนย่อยยับได้ชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จ หางตาของเจียงปายอกุยสั่นสะท้านกล่าวด้วยเสียงเบาอาจารย์ท่านเหนือล้ำกว่าเคลื่อนทัพออกไป กองทัพเทพและมารแห่งสุสานแม่น้ำสันตินิรันดร์บุกเข้าไปในทะเลตะวันออกแต่ละกองทัพก็แบ่งกันเป็นพยุหศึกต่างๆกันซับซ้อนไร้ปานเปรียบมีความพลิกผันอันมากมายไร้ประมาณกองทัพสันตินิรันดร์บุกเข้าไปพร้อมๆกับที่แปรพยุหศึกไปด้วย พยุหะเล็กสุดคือหน่วย5คนตามด้วยหน่วย15หน่วย20กองร้อยกอง500ประกอบกันเป็นทัพย่อย 2,500 กำลังพล5ทัพย่อยเป็น1ทัพใหญ่พยุหะต่างๆแปรเปลี่ยนไปมาไม่หยุดยั้งตั้งแต่เล็กสุดจนถึงใหญ่ที่สุดทั้งหมดล้วนแต่อยู่ในการควบคุมของเจียงป่ายอกุย เต่าแห่งพยุหะของเขาพิถีพิถันไร้ปานเปรียบยังเหนือล้ำเสียยิ่งกว่าเอียนอวีนอซี ความสามารถในการควบคุมทัพของเขาบรรลุขั้นสุดขีดขั้ว น่าเสียดายว่าจักรพรรดิเขียวระมัดระวังเกินไปไม่อย่างนั้นคนที่คว้าชัยได้คนแรกก็จะต้องเป็นข้า ข่าวชัยชนะของหมู่บ้านไร้กังวลแพร่ไปทางประตูเคลื่อนย้ายระยะไกลถ่ายทอดไปยังทะเลใต้ที่ชายแดนใต้ถ่ายทอดไปยังแผ่นดินตะวันตกถ่ายทอดไปยังสันขอบปฐพีและในทันทีข่าวเหล่านี้ก็ส่งผ่านสะพานย้ายสลับพลังจิตวิญญาณไปยังขั้วสวรรค์ประจิงและขั้วสวรรค์อุดรเช่นเดียวกับทุกสวรรค์หมื่นแดน สภาสวรรค์รุกรานเข้ามาจะปราบปรามแดนก่อกำเนิดหน่วยราชนาวีแม่น้ำสวรรค์เปิดศึกกับหมู่บ้านไร้กังวลที่ใจกลางแดนก่อกำเนิดเหวินเทียนเก๋อโจมตีหน่วยราชนาวีแม่น้ำสวรรค์จนย่อยยับจู้ชาวอผิงต้องพาซากทัพที่เหลือรอดหนีกระเจิงเทพีทหยินได้รับบาดเจ็บจากไปทัพห้ารถศึกพินาศไปทั้งกองทัพ ในศึกนี้เรือรบมากมายของหน่วยราชนาวีแม่น้ำสวรรค์ถูกจับเป็นเชลยมหาวัตถุล้ำค่าของสภาสวรรค์ถูกแย่งชิงไปบาดเจ็บล้มตายอย่างมากและเชลยศึกก็เนืองแน่น น้ำในแม่น้ำสวรรค์ถูกย้อมเป็นสีเลือดข่ายนี้แพร่ออกไปอย่างรวดเร็วทำให้โลกสวรรค์ทั้งหลายสะท้านสะเทือน ที่แผ่นดินตะวันตกในสนามรบเยโว่ถิงเกอยืนอยู่ในสนามรบนองเลือดทั้งหน้าเต็มไปด้วยโลหิตแต่กลับเงยหน้าขึ้นมาหัวเราะเฮ่อเฮ่อด้วยเสียงอันดังเหวินเทียนเก๋อครูบาสวรรค์อันดับหนึ่งแห่งจักรพรรดิก่อตั้งแม้ว่าจะเคยพ่ายแพ้ให้แก่ข้าแต่ในสงครามนี้เขาชนะได้สวยสดงดงามจริงๆบนท้องฟ้ามีแสงทองเกลื่อนกล่นไปหมดลำแสงของสะพานย้ายสลับพลังจิตวิญญาณกลายเป็นหนาเข้มเทพนารีเผ่าเทพพยัคฆ์ขาวแห่งขั้วสวรรค์ประจิมมากมายไร้ประมาณอันสวมใส่เกราะรบทั้งตัวก็มาถึงที่นี่ผ่านสะพานย้ายสลับพลังจิตวิญญาณ ส่วนที่เหนือชั้นฟ้านั้นขั้วสวรรค์ประจิมถูกชักลากมาด้วยพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ไพศาลเข้ามาใกล้แผ่นดินตะวันตกแห่งแดนก่อกำเนิด จักรพรรดิประจิมใกล้จะมาถึงแล้ว